ปาด
มาบ่เตย เตยมาบ่เตย
โอ้ แต่ละบาท อ้วน อุ้ย
ตัวใหญ่ออกก่อนเนาะ
ยังไงครับอยู่นี่ แตกโพโพบ่ ทางเที่ยก็แตกโพโพติ แต่ว่าทางในผมถืกคักเลย น้ำมันอ้วนแฮงเนาะ สวด สวด โอ้ เต็มมากลาก สวัสดีตอนเช้าๆ นะครับ เช้าๆ สวยๆ แล้วล่ะ โอ้ เต็มแนวตักเลย อันนี้ยังน้อยนะครับนี่เนาะ ยังน้อย บัดมาแท้ๆ บัดละโล 2 โลก็ถืก มื้อนี้พามาเบิ่งพ่อลุงยกสะดุ้งครับ บ่ได้ยกเองเนาะ พ่อลุงยก ลุงจะเอาไปเฮ็ดปลาแดกว่าซั่น หนองท่งใหญ่บ่ใคร่มีบ่พ่อลุง ปลาขาวหัวแข็งนี่
ขาวบ่
บ่หลายเนาะ
ขาวหัวแข็งบ่ค่อยมี
บ่ค่อยมีเนาะ หนองท่งใหญ่
มีเป็นช่วง ช่วงแต่น้ำแรก
ครับ ลุ้นนำพ่อลุงไปครับ มีแต่โตงาม ปลาก็ได้ สะดุ้ง 2 เส้นเนาะครับ
2 เส้น
มาเป็นหมู่ เป็นหมู่ เป็นหมู่ ปลา พ่อก็ยกด้านข้างเฮานี่ครับ พ่อก็ยกอยู่นี่เนาะ พ่อก็ถืกดีคือกัน แตกโพโพโพ โอ้ พุ้นนะ นะครับ แต่ละบาท แต่ละบาท ถืกทุกบาท โอ้ ทางพุ้นก็ถืกคือกัน ทางพุ้น ทางพุ้นว่าบ่เอาว่าซั่นซะมัน เอาถิ่มนะแม่ เอาถิ่ม <laughs> เนี่ย โอ้ โดดแล้วพ่อลุง โดดแล้ว เอ้ย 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 เคิ่งโล เคิ่งโล 30 40 60 โตครับ โอ้ ตอนซ่อน ผู้ใดอยากได้มาเอาเด้อครับ เฮ็ดปลาแดกปลาร้า เฮ็ดปลาส้ม อยู่ทางครัวละบัด ผู้อยู่บ้าน <laughs> พ่อลุงครัวบ่
บ่เลยฮะ
ว่า <laughs> หาพร้อม ครัวพร้อมเจ้
หาแม่ป้าแล้วครัว
แม่ป้าครัวเนาะ เฮ็ดปลาแดกครับ หลายไหเลยแหละนี่
ปลาน้อยเราเฮ็ดดีอยู่
นี่ล่ะ เฮาก็ได้ช่วงมา น้ำมานี่แหละครับ ช่วงน้ำแกงนี่เนาะ ปลา ปีหนึ่งบ่กี่หนดอก แต่ว่าปีนี้น้ำขึ้นสองรอบ อันนี้รอบที่สองว่ามันจะท่วมบ้าน ก็บ่ท่วมครับ ลงคือเก่า พอขึ้นมาสุดๆ ก็ฝนบ่ต่อเนื่อง ฝนบ่นำลงมาอีก น้ำก็เริ่มลดแล้วครับ โอ้ โอ้ย ออก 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 เต็มเลยครับ ออกคักออกแน่ โอ้ ขนาดออกนะ เป็นโลครับ 2 โลเนาะ มันตัวใหญ่เนาะ ตัวปลาครับ ซ่อนปลา อ๋อ ปลาขาวกุ่ม ปลาขาวหัวแข็ง อากลาก รอบเดียวบ่เบิดครับ รอบเดียวก่อนบ่ลุง <laughs> เจ้าตักขี้ขาด <laughs> อ่อนซ้อน โอ้ จิบจิบทางนั้น จิบจิบ แต่ละบาท แต่ละบาท ยกได้เบิดมื้อหน่อยเนาะ บ่เมื่อยเนาะ ลุงเนาะ
ก็เอาจังซี่เบิดมื้อก็บ่เมื่อยเด้หำ มันอยู่ในอารมณ์ดีเด้อ
เนาะ ปลาถืกสะดุ้งจังซี่ โอ้
ลูกก็บ่เคยเห็น
มันก็จะถืกอยู่บริเวณนี้แหละครับ เพราะว่าบริเวณนี้มันน้ำมันแห้งเนาะ หม่องพ่อลุงยกอยู่นี่ ผมยกปีกายนั่น อยู่ต้นคอยนี่ แล้วก็กับหม่องของพ่อเนาะ น้ำมันหวนเข้ามาหาท่งไฮ่ท่งนา ปลามันมาฮอดนี่ มันก็โค้งเข้ามาหาไฮ่นา แม่สิเอาไปคั่วครับ
เอ้า คือบ่ลง
คั่วไปนำ เดี๋ยวมันสิตายเบิด ปลาโตมันงาม
เอาลงก่อน
แม่ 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 ปลาไซใหญ่บ่นี่ ไซ 3 เซนแม่นบ่นี่
ลงมานำอยู่นี่
ปลาไซ 3 เซน
นี่เขาคัดไซออกไว้ทางไปคั่วไปตลาด จะรอด
อยากนอนว่ะลูก
บ่พ้นปี ตายอย่างแข็ง
เออ อีหล่าอยากนอน จุ๊บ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  อยากนอนว่ะลูก
โอ้โหย
ปาด มึงครับ มึง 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 มึง
เข้าไปเฮ็ดนั่ง นั่งอยู่นี่บ่ได้อีก
ได้ครึ่งโล
บ่เอาซั่น
เอาแขนไว้ เอาแขนไว้
ไป ไป เดี๋ยวนะ หัวหน่อย เดี๋ยว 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 พอแล้ว พอแล้ว บัดนี้ ฮึบ
สวด
จังหวะนี้
โอ้ โอ้ย แตกโพโพ
มันไกลไปอยู่เด้น่ะ
ไกลแล้วเนาะ ถ้าว่าสิเอาแต่แรกๆ นี่
แต่ว่าก็ได้หลายอยู่ดอก
โลหนึ่งอยู่
เฮากายหัวเฮาก็ได้หางอยู่เนาะ
ซ้ำนี่ว่าสิบ่เอาเด้ แต่ก็สิเอาจักหน่อยอยู่ดอก
<laughs> บ่เอาแต่ว่าตักเอาเบิดติ
อันได้หลายแล้ว เว้า คุยไปละติ
เดี๋ยวบ่ถืกเด้อบัดนี้
ตะกี้ถืกสองสาม
น้ำลงเด้ น้ำลงปลาก็บ่ค่อยถืกปานใด โอ้ ได้อยู่ โดดอยู่ โดดอยู่ โอ้ 2 เซน ส่ำนี้ถือว่าคักเด้นี่ ตอนที่เฮาไปยกอยู่สะพานคอนเวิร์ตนะครับเนาะ ได้ถืกว่าแม่นส่ำนี้แหละ อันนี้ยังน้อยครับ อยู่นี่ นี่ถืกคัก มีแต่ปลาขาวอ่อนต้อน เริ่มมาแล้ว พ่อลุงเริ่มมาแล้ว โอ้ย ทางแตกพักๆ บ่เอามันบ่นี่ <laughs> บ่เอา แต่ว่าส่วนปั๊บ <laughs> มันของเฮาบัดพ่อลุง สวด สวด โดดออกแล้วตัวหนึ่ง ยังสองตัว โอ้ หลายอยู่ครับ 10 กว่าตัว โอ้ ปลาอีแปงปลาตะเพียนนั่นนะ โอ้ บาดละส่ำนี้คักแล้ว อันนี้พ่อลุงจะเอาไปใส่ถังน้ำแข็งไว้เนาะครับเนาะ ปลามันจะตาย อัดไว้ อันนี้เป็นเที่ยวที่สองแล้วครับ โอ้ เต็มบางหลัก โอ้ จักโลนี่ เอ้า มันเป็น 10 พุ้นหวา ได้หลายถังเลยพ่อแดก นี่รอบแรกครับ ลุงเอานอกน้ำแข็งไว้ น้ำ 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 โอ้ 2 บาทเต็มเลย 2 บาทเต็มถังแน่นอน ยกฮอดค่ำนี่ได้เต็มถังเลยครับเนี่ย เอาหัวแข็ง
แข็งเลยบ่พอ
แม่นไปขายมันได้เป็นพัน 2,000 เลย
ติดเบ็ดอย่างเดียว
แม่นอยู่ดอก คือกับปลานิลเนี่ย ตุ้มไปซิดอยู่อ่างดอกไก่ ตุ้มเกี่ยวให้มันมีหัวขึ้นมาจักหน่อยบัดนี้ ตีลงไปหาเสาไอ้ โอ๊ด โดดออกสามตัว มีแต่ตัวใหญ่ เฮ้ย
คนนี้ก็รู้แล้ว
ครึ่งโลอยู่นี่ ครึ่งโลบ่เป็นโลนั่น หลายอยู่เด้ครับ ปลาโดถืกครับ โอ้ ใส่กำลังพอดี บ่แม่นเป็นโลพุ้นบ่นี่ บ่ได้ถ่ายตอนพ่อลุงยกครับ โอ้ ได้บ่พ่อลุง อึบ ปลาโด ปลาโด โอ้ อย่าขาดนะ อย่าขาดนะ เรียบร้อย โอ้ ใสงาม ใสงาม
ออกก่อนปลาโดดิ
มาได้จังใด บัวรถไฟว่ามันปลาตองปลาอีหยังนะครับ ใสงามอยู่เนาะ อยู่ท่งใหญ่ใส่ส่ำนี่กำลังหลายบ่พ่อลุง
เออ
ปลาโดนี่
ใส่ส่ำนี่หลาย ใหญ่กว่านี้
เอาออกให้หมดครับ
เออ
เอาซั่นปลาน้อยสูญพันธุ์ คักก็ไอ้นั่นอยู่นี่นี่ คักก็หมอคางดำนี่
ว้าย
<laughs> อันได้กิน
กัดมือเป็นตาหน่าย
ปลาบ่
โอ้โห สวด สวด แตกโพโพปานข้าวตอกแตก เอาขึ้นไปไว้ ยังขึ้น โอ้ แตกสวดสวด ปาด
ได้กระถือกเบิด
ได้กระถือกพ่อลุง
มันมาพร้อมกันตัว
ลั่นห้วย บกลงอยู่ไหนนะ บกลงเรื่อยๆ อยู่
ปลามันสิมีนะ แต่สิขอเพิ่นบ่สุอย่างวะสัว
โอ้ ออกนี่ไหม
ปลาเมีย
โปโป ขาวหัวแข็ง มีตัวงาม ใส่ 2 เส้น โอ้ ยกไว้ ยกไว้ โอ้ ตัวใหญ่ๆ ไหม โอ้ หลอด เอาขึ้นหลอด หลอด โอ้ โอ้ย ออกเบิด โอ้ย ฟองบักใหญ่หนึ่ง ปลามีตัวใหญ่เลยเมื่อกี้ สวดบ่ สวดบ่ โอ้ โอ้ ได้เบิด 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 น่าอย่าให้มันหลอดเด้อ
เดี๋ยวมันหลอด แต่ว่ามันตัวน้อยดอก มันหลอด เพราะว่ามันมาหลายไซส์
ฮูสะดุ้งแฮงใหญ่ ฮูขาด
บ่รู้บ่ถึงเลยว่าทางนั้นน่ะ
โอ้ย อุ้ย
ตัวใหญ่ออกก่อนเนาะ แห้ง
ยังค่ำมายังถืกดี ก้อยปลาแห้งๆ แล้วเนาะ
บักโกกับผู้ชักมันเฮ็ด โอ้ย คนมันก็กินได้จังได๋หั่น มันก็เฮ็ดไอ้เรื่องเขาก็กิน แล้วตัวกินเขาก็ได้
สวด สวดนะ สวด สวด
สวด โอ้ย ต่อกันมานี่ 20 เที่ยแล้วนี่ เต็มตะล่อมแล้วบ่
เริ่มแล้ว
ได้แหละ ยายทำให้ได้ไปกับน้องว่าซั่นดอก
สวด เดี๋ยวนี้
ลุงน่ะมาถืกมื้อก็ยังว่าถืกมื้อคักยังว่าถืก มันถืกน้ำ
ต้มครับ ปลาขาวกับปลาโด
มาต้มใส่
พอได้เลย บ่ได้เอาลงใส่นี่ ความนัวมันมี
ก้อยปลาขาวครับ ฝีมือพ่อลุง เป็นตาแซ่บ มันมีมดแดงเนาะแม่เนาะ เอามดดำใส่บ่ได้บ่ฮะ
มดแดงแต่กี้มันมีอยู่ น้ำท่วมมันหายไปไป
เอาสูตรใหม่มาเลยใส่มดดำ มดดำหลายอยู่ กับข้าวกินเที่ยงเฮา กินข้าวสวยนำกันบัดนี้ ตุ้มโฮมกัน หน้าพ่อลุงเนาะ มากินนำ อุ่นอีกบ่แม่
ให้หลานมา ให้น้องมา น้าสมมา
โดดบ่ ให้นี่โดดบ่
โดดไปกูแล้ว
โดด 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 โดด
ปาด เป็นโลครับ ดอกนี่
มาถ่ายใกล้ๆ มาใกล้ๆ ตุ๊ก 2 โลขึ้นแล้วนี่เด้อค่ะ
บ่ฮอดดอก โลเดียวหั่นล่ะ
บ่ว่าสองก็สองนะ ขึ้นแล้วเป็นหยังบ่
โลเดียวเด้อ ยายบอกว่าสอง มันบ่สองแล้วนะ
สองก็สอง
ไป ไป
โอ้ แต่ละบาด ทางหัว ทางหัวเนี่ย แต่ทางหัวได้บาดนะ บ่ถืก แต่ละบาดเว้ย เอาอีกนะ เอาอีก เอาแม่นะ ทางพุ้นบ่ถืก แม่น นั่น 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 <laughs> คันทางพุ้นบ่ถืกเดี๋ยวเฮายกโลด
อีหลีเนาะ อีหลีแม่ เป็นจังได๋วะ คือเป็นอีหลีวะ
โอ้ น้ำมาต่ำหม่องนี้ก่อน เออ นี่น้ำมาต่ำหม่องนี้ก่อนนี่
บรรยากาศมื้อนี้ก็จะประมาณนี้แหละครับ ม่วนซื่นเฮฮาเนาะ น้ำมาก็มีปูมีปลาให้ชาวบ้านได้หาอยู่หากิน หลายๆ คนก็ออกไปหายกสะดุ้งแหน่ ใส่มองแหน่ ใส่เบ็ดแหน่นะครับเนาะ กินข้าวป่าไปเป็นกลุ่มเป็นก้อน ม่วนซื่นเฮฮาครับ มีความสุขกันไป ใจผมนี่ ผมก็อยากให้น้ำมาหลายอยู่ดอก จั่งซี้ล่ะครับ เฮาก็ได้หาอยู่หากิน เพราะว่าบ้านเฮานี่ บ้านผมนี่ น้ำเคยท่วมอยู่สองหนครับ หลังๆ มาเพิ่นลอกคลองแล้วก็บ่ท่วมจักเทื่อแล้ว หวกแต่มาอยู่ประมาณนี้แหละครับ มาปีกายนั่นก็ท่วมแต่นำท่งไฮ่ท่งนาด้านข้างนี่แหละครับ แต่ว่าบ่ท่วมบ้านเด้ ใจผมก็อยากให้ท่วมอยู่ดอก ผมจะได้เก็บบรรยากาศชาวบ้าน เก็บบรรยากาศวิถีชีวิตของคนบ้านนอก คนอีสานเนาะ คันแม่นท่วมบ้านท่วมหลายคือจั่งพี่น้องทางเหนือก็อันตรายอยู่ครับ เพราะว่าลำบากลำบนเนาะ แต่ว่าบ้านผมนี่คันแม่นท่วมขึ้นมาจั่งซี้ โอ้ย เขาเจ้าม่วนซื่นเฮฮาครับ ดีอกดีใจ ได้หาอยู่หากิน ได้หาปูหาปลานะครับ นี่แหละครับ บรรยากาศวิถีชีวิตของคนบ้านนอกบ้านเฮา มีน้ำก็มีปูมีปลา ชาวบ้านก็ได้ออกหาอยู่หากิน ก็ม่วนซื่นกันไป กินข้าวป่ากันไปครับ นี่แหละครับ มื้อนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านครับ ที่ติดตามและให้กำลังใจมาอยู่สม่ำเสมอครับ ตุ้มก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ